คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหารุนแรงและคำหยาบคาย คลิปนี้จัดทำให้คนดูสนุกสนานและยิ้มไม่ได้จะสื่อไปทางที่ไม่ดี คำพูดทั้งหมดเป็นแค่เพียงการแสดงหรืออุทานเพียงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ถ้าผู้ใหญ่อยู่ข้างๆ โปรดให้คำแนะนำ ขอให้รับชมคลิปอย่างสนุกนะครับ อ่างงอะดิ ผมรู้ว่าทุกคนอยากรู้ผมเล่นเกมอะไร ปะ ดูกันเลย
ก๊วนซ่าขาแบ๊ว และตัวอื่นๆอีกมากมาย สุดยอดการต่อสู้สุดแบ๊ว สร้างคอมโบที่หลากหลาย อัปเกรดไอเทมเพื่อความแข็งแกร่ง ปีกสุดแบ๊วที่รอเพื่อนๆอยู่
เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมโบ๊ทจาก Steve Family นะครับผม วันนี้ครับเราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่าก๊วนซ่าขาแบ๊วครับผมก๊วนซ่าขาแบ๊วชื่อเกมก็น่ารักแล้วครับ เกมนี้บอกนะตรงนี้นะครับ เป็นเกมมือถือนะครับผมเป็นเกมแนว อาร์ พี จี นะครับ ถ้าใครชอบแนวแกมเริ่มเกมแนว อาร์ พี จี นี้บอกไว้เลยว่า คอเกมแนว อาร์ พี จี อย่าพลาดครับผม แล้วเกมนี้มีเสน่ห์อย่างหนึ่งครับเป็นเกมน่ารักครับ ชื่อก็บอกแล้วขาแบ๊วนะครับ เกมนี้ครับจะรวมตัวละครดังๆนะครับในหลายเรื่องเรื่องต่างๆนะครับ จะเป็นนารูโตะนารูโตะอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เกมนี้ครับ เป็นเกมในตัวละครจีบีครับผมนะครับ ตัวหัวโตๆตัวเล็กๆนะครับ เป็นอะไรที่น่ารักมากแล้วแบบทำให้เล่นไปแล้วเพลินไปนะครับผม เกมนี้ครับจัดแผนการต่อสู้นะครับ เก็บเลเวลนะครับ เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวละครของเรานะครับ มีระบบ พี วี พี ด้วยแล้วก็มีระบบ พี วี พี กับเพื่อนนะครับ มีการให้พลังให้เพื่อนเราด้วยนะครับผม แล้วก็มีระบบปีกความแข็งแกร่ง แล้วก็เสริมความสวยงามนะครับ แล้วก็มีการตีบวกอัพระดับดาวด้วย เออ เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวละครตัวนั้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นเกมนี้กันด้วยกันเลยดีกว่าครับ ว่าเกมนี้จะเป็นยังไง ไปเลย รออะไร กดเด้เออ อีกอย่างหนึ่งครับ เกมนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้ description นะครับอย่าลืมไปโหลดเล่นด้วยกันนะครับผม เดี๋ยวมาเจอกันในเซิร์ฟนะครับ ไปเลย เอาละครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่ามันจะให้เราสู้กับตัวอะไรสักอย่างโดยที่ยังไม่มีหน้าแสดงนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เลเวลศูนย์นะครับ มาเราจะเจอกับตัวอะไร ผมอ่านะครับ มีไอรอนแมนด้วย ชุนลีบอกอายาไม่คิดว่าจะได้พบพวกท่านในสนามต่อสู้ อะไร สนามต่อสู้นี้เหรอ มาฮันโซบอกฮิพวกเจ้าก็มาได้แค่นี้แหละ เฮ้ยไม่ได้มาได้แค่นี้ ไปได้ไกลกว่านี้เว้ย โซโลบอก ถามดาบของข้าก่อน เฮ้ยโซโลมีการถามดาบตัวเองด้วย ดาบพูดได้ไงวะ โซโลบอก ขั้นสูงผ่าพิภพงอ อย่าอย่านี่โดนดาบโซโลโดนตีนวุดลีหมัดวุดลีหน่อย นี่โดนตีนโดนตีนนี่โดนตีน ที่ปล่อยพลังเป็นไงล่ะ โดนทุ่มลงดิน เตะซ้ำเตะซ้ำเตะซ้ำ เตะซ้ำเรียบร้อยเกือบตายไอรอนแมนพ่นพลังมาโอ๊ยปัดดาวใจใส่เราโอ้ยเจ็บ โอ้ยโอ้โหแม่งไอรอนแมนบุ้มบุ้มบุ้มโอ้โหจรวดโอ้โหแม่งขึ้นข้างบนแล้วแม่งปล่อยวิชาอะไรนินจา ตัวอะไรวะเนี่ย เมนี่โดนดาบโซโล นี่ไอรอนแมนนี่โดนวุดลีโดนดาบโซโลซ้ำไปเลยนี่ดู damage แรงๆโดนนักบาสใช่ปะเอาแกโซโลพูดแกฮู้ฮู้รู้จักความแข็งแกร่งของข้าหรือยังอ๋อโซโลบอกเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะอีโอลิอีโอลิที่ใครวะอย่ารีบดีใจไป โอ้โหอุ้ยโอ้โหพลังอะไรสีม่วงวะเนี่ยโอ้โหมีกระทืบซ้ำโอ้ตายตาย โอ้โหไม่เหลือ โอ้ตายตายแล้วตายทั้งทีมนะโอ้โหบุตรีคร่าโซโลพูดให้ตายสิแล้วแม่งก็ทำเครื่องหมายตกใจ ก่อนการแข่งขัน มาครับเมื่อกี้ก็เป็นนะครับการสอนนั่นเองมาเรามาตั้งชื่อตัวละครกันดีกว่า มา ลุย อ่าเริ่มแรกก็มากล่องสมบัติน่าจะมีของดีนะลองเปิดดูสิได้เลย อ่าดูแล้ว อ๋อสามารถเก็บของนี่คือกล่องเหรียญทองอะไรก็ว่ากันไปนะครับอ่าเปิดมาก็จะแบบมีการทดสอบการใช้นะครับยืนยันเปิดของ งอมีการ์ดด้วยน่าจะเป็นตัวละครนะครับ เย้ ผมมีเปิดอีกด้วยอ๋อแบบนี้แบบเป็นเพชรแบบเป็นเติมนะครับ งอ ได้นักบาสนะครับ สกุลงินะครับสกุลงิ งิงิ นะครับ อ๋อได้เขามาเป็นพวกนะครับ อ่า รู้สึกว่าตัวเอกจะเป็นโซโลนะครับผม มายืนยัน อัญเชิญ มีการอัญเชิญด้วย มาเป็นพวกเราซะ เย้ มาเป็นพวกเราเถอะนักบอล เราจะเอานายไปอยู่ โอเคนะครับ ก็จะเป็นการที่ได้เราได้พวกมาอยู่กับพวกเรานะครับ อ่า เป็นเริ่มออกรบกันดีกว่านะครับ อ๋อ มีการเอา ปรับแผนฮีโร่นะครับ เพื่อจะได้ เอ่อ ความโจมตีที่ยอดเยี่ยมก็คือเหมือนเป็นการจัดระดับนะครับ เพื่อจะเอาไปลงแข่งหรือว่าเป็นการต่อสู้นั่นเอง เฮ้ย เราตัวเด่นเราต้องเอาโซโลมาสิ เออ โซโลอยู่แนวหน้าเหรอ แป๊บหนึ่ง ขุนตัวละครครับ โอ้โห ดู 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 โอ้ดูไม่ได้ เขาให้ดูแค่นี้ครับ เขายังให้ดูแค่นี้นะครับ ก็คงจะมีตัวละครนะครับ มาอัปเดตมาเรื่อยๆนะครับ มามา เริ่มต่อสู้ ไปเลย อ่ากดเดินครับ กดเดิน เอส เอ็ม เอส นี่แบบ กระจายกันเลยนะครับ เขาคุยอะไรกัน มีคาสาพูด นี่พวกเจ้าจะเข้าร่วมการประลอง พี วี พี ครั้งแรกหรืออะไร ข้ามาสอนพวกเจ้าถึงวิธีประลองที่แท้จริง อ๋อ เราได้พวกเพิ่มครับ เป็นพวกเหมือนเป็นครูสอนมาสอนเรานะครับ เพื่อจะให้เราต่อสู้ในการ พี วี พี ครั้งนี้ครั้งแรก โอ้โห พลังเธอโหดมาก โดนตีนบุตรี โดน โดน โดนรับบานหรืออะไรวะเนี่ย โดนตีนบุตรี นี่ บุตรีปะวะไม่รู้ นี่โดนโซโล โซโล แล้วก็กดคลิกเก็บเหรียญได้นะครับผมนะ เค โอ อย่างกับเกม fighting ตอนพูด เย้ โซโลเวลสองนะครับซาคางิงิอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เวลสองกันหมดเลย ได้เงินเขามีการเลือกรางวัลตอนจบด้วย อุ้ยน่าเล่น โอ้ยเศษทอง มาต่อไปกันเลยดีกว่าครับ อ๋อมีทองมีกล่องทองคำเปิด กดคลิกนะครับ เปิดเนี่ยครับ อ๋อ อ๋อเจอ มาสู้กัน เธอแพ้แล้วแน่ ปล่อยพลังใส่ยอบุลลิเตะ นี่นี่สองอย่างงี้ต่อยต่อยต่อยบุลลิเตะบุลลิมันออกสองรอบเลยวะ เก็บเหรียญ เก็บเหรียญครับ โซโล่มา ต่อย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 เรียบร้อย เค โอ อ่าเป็นไงล่ะเกม โอ้โหแม่งน่ารักจริงครับ บอกเลยเกมนี้ ผมเลือกอันกลางแล้วกัน อ๋อ ถุงมือระดับหนึ่งครับ เอาไว้ใส่ของได้ เขาบอกว่าได้ของรางวัลนะครับ อ่า เป็นการ ตีบวกถุงมือ โอ้พลังมันจะแรงขึ้นครับ ตีบวกหนึ่ง ปังนี่ครับถุงมือใบไม้ ตีกายภาพสิบห้าตีเวทสี่นะครับแล้วก็สถานะฮิวนะครับ ฮิวห้าเลยเหรอสุดยอดไปแล้ว โอ้ใช้เงินสองร้อยคอนะฮะสองร้อย สองร้อยเหรียญนะครับ สู้ต่อไปเก็บเงินต่อไปครับ เราหวังว่าเราคงต้องได้เจอกับเพื่อนเราแน่นะครับ เราต้องมาสู้กับเพื่อนให้ได้นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆเจอก่อนเดี๋ยวเราต้องมาสู้กันนะครับ อัปเกรดเลเวลสามเพิ่มค่า อี เอ็น ยี่สิบเลเวลฮีโร่สูงขั้นขั้นยี่สิบแล้วเปิด quest รายวันได้ เปิด quest รายวันครับ quest รายวันนี่ก็รู้สึกว่าเป็น quest ที่แบบ ทำไปแล้วแบบเป็น quest รายวันเออคงเข้าใจนะแบบภารกิจรายวันนะครับ on ครบหนึ่งวันอะไรว่ากันไปอะไรประมาณนี้แหละครับ อ่าไปต่อเลย มาสู้กัน เมื่อเลเวลแปดสามารถเพิ่มฮีโร่ได้เฮ้ยต้องเก็บเลเวลแปดไว้เพิ่มฮีโร่ได้อ่านไม่ทันเมื่อกี้ขอโทษครับ ต่อย ต่อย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  เอ๊ะจริงๆถ้าผมอยากได้นารูโตะมากนะถ้าเป็นเกมนี้นารูโตะผมจะเอานารูโตะผมจะซื้อนารูโตะนะครับ เออตี เค โอ กูดด้วยนะครับ โยโยโย่ อุ้ยต้องเก็บเวลแปดเอากลางนี่แหละเผื่อได้อะไร ได้ถุงเท้าระดับหนึ่งครับได้แล้วต้องใส่สิ เออได้แล้วต้องใส่สิถุงเท้าไม่มีว่ะ แย่แย่แย่ไม่มีถุงเท้าไปต่อแล้วกัน มา มาเร็ว วี พี level สามอัปเกรดถึงเลเวลสี่เพิ่มค่า อี เอ็น ยี่สิบ ฮีโร่เวลสูงสุดเอ่ออัพอัพอีกหนึ่งเลเวลจะเปิดความ เฮ้ยเพิ่มความเร็วต่อสู้อยากได้ เอามาความเพิ่มความเร็วต่อสู้เอามา นี่ไง ไปเลยกล่องอะไรเนี่ยตูมอ่ะ เค โอ พระเจ้ากล่องนี้มันสู้เราไม่ได้ครับ ได้เศษทองสิบห้าอันแน่ วู นี่ไงเพิ่มความเร็วต่อสู้ใช่ไหม นี่ไง เลเวลหนึ่งไปบวกเพ่ง โล่ใบไม้แม่งคือโล่กากนั่นเองครับโล่ใบไม้ครับมันคือโล่กากมันต้องเป็นโล่ที่แบบไม่ใช่ใบไม้สินะครับ กายภาพเก้านะครับเพิ่มพลังป้องกันเวทสี่นะครับผมโล่นะครับเพิ่มเลือดอีกยี่สิบแปดนะครับหรือว่า เอช ดี นั่นเองนะครับผม เอช พี เอช พี โทษ งอ อาหมวยมาเวล ถุงมือกับโล่ใบไม้นะครับมิกแล้วครับผมก็คือเลเวลตันนั่นเองน่าจะนะครับไปต่อกันเลยนะครับด่านอะไรในหัวกะโหลก มาเรามีเพื่อนอยู่สีฟ้ากลัวอะไรเธอชื่ออะไรเราก็ไม่รู้นะครับ มา ต่อยโอ้โหพลังเวทแม่งสวยมาก ตีนเตะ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  หมัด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  เตะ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 เก็บเงินด้วยนะครับเพื่อจะได้เก็บเงินได้นะครับต้องคลิกเก็บเงินด้วยนะครับ โอ้ยคลิกผมนี่กดแต่เงิน ต่อยโอ้โหเป็นไงล่ะ มีแต่พวกกากเราลุมไงครับเราเลยเราเลยเก่งเลเวลสามแล้ว งอ มิคาสะบอกในการประลองต้องจับจังหวะของผู้ต่อสู้ให้ดีๆจำเอาไว้ส่วนที่เหลือพวกเจ้าต้องช่วยตัวเอง เขาไปแล้ว เราต้องต่อสู้เองนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวลืมไปโหลดเล่นกันนะครับใต้ description เลยนะครับทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับ อ๋อ เงินเธอสุดยอดเลยสิ เข้า warp ไปเลย โอ้ยได้อะไรอ่ะ ผ่านด่านแรกผ่านด่าน เออได้อะไรเพิ่มครับ ไอไอรอนแมน ลูซี่พูดตอนนี้ข้าจะกลับไปตำหนักเพื่อเพิ่มพลัง ใช้เวลาจากจุดนี้ไปเรียนการ combo กันดีกว่า อ๋อได้เลยเราต้องไปเรียนรู้ครับ เราต้องไปเรียนรู้นะครับ เรามีครูมาอีกคนนึงแล้ว นะครับนี่เธอนี่ครับนี่ครับโบสีฟ้านะครับหัวสีทองทองนะครับอย่างกับไอศครีม เจอหัวแดงไปหน่อยเป็นไงล่ะโอ้ดูชุดดิชุดโคตรแบ๊ว เปิดเพิ่มความเร็วอ๋อมีการ skip ครับเพิ่มความเร็วนั่นเองโอ้โหมีการกอโอ้โห โอ้โหผมนี่เก็บเหรียญยาวเลยโอ้โห โอ้โหผมนี่เก็บเหรียญไม่ทันเลยครับ ตายตายตายดูโซโลหมุนจิ้วจิ้วเพิ่มความเร็ว speed เป็นไงล่ะ เค โอ บอกคนที่แบบรีเวลมากครับอันนี้บอกเลยแนะนำระบบ auto นะครับ มันมันเสื้อคลุมนะครับผ้าคลุมระดับหนึ่ง อัปเกรดถึงเลเวลห้าเพิ่มค่า อี เอ็น ยี่สิบเลเวลสูงเอ่อเลเวลฮีโร่ขึ้นแล้วเปิดเพิ่มความเร็วต่อสู้ อัพอีกหนึ่งเลเวลจะเพิ่ม combo ฮีโร่ โอ้ เพิ่ม combo ฮีโร่ อยากได้ ยิ่งเล่นยิ่งอยากได้ ไปลุยกันเลยว้า โอ้ยเขานี่อีกแล้วเข้าป่ามืดดงลับ การพัฒนาฮีโร่การอัปเดตดาวจะเพิ่มคุณภาพคุณสมบัตินะครับและยังเปิดเปิด passive นะครับหรือ skill ติดตัวนั่นเอง ไฟ ไอ้ผมนี่กดเก็บเงินอย่างเดียวเลยไอ้โอ้โหดูเงินดูเงินโอ้โหเก็บเงินไปอัปเกรดครับเก็บเงินไปอัปเกรดของครับ โอ้โหได้คอต่อยมันโซโล ไปเลยวุฒลี ไปเลย ต่อยมันวุฒลีวุฒลีเตะ นี่ โอ้โหพลังพลังอะไรวะเนี่ย พลังอะไรวะเนี่ย โอ้ โอ้ผมว่าพอแค่นี้ก่อนดีกว่าครับ เดี๋ยวความมันต้องไปเล่นกันเองครับผมบอกไว้เลยว่ามันมากครับอัปเกรดต่อแปะผ้าคลุมระดับผ้าคลุมใบไม้นะครับ ผ้าคลุมใบไม้เพิ่ม เอช พี เลือดสี่สิบนะครับกายภาพหกป้องกันเลเวลเก้านะครับผมโอเคเราไปเจอกัน part หน้าเลยครับอย่าลืมโหลดมาเล่นกันนะครับใต้ description เดี๋ยว part หน้ามาดูกันครับว่าผมจะเล่นอะไรนะครับ อย่ารู้เลยอย่ารู้เลยนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมจนจบคลิปนะครับแล้วก็อย่าลืมไปโหลดใต้ description นะครับผม บอกไว้เลยเกมนี้นะครับถ้าใครเป็นละครชอบการ์ตูนแนว จี บี หรือว่าแนวน่ารักแนะนำเกมนี้ครับกวนซ่าขาแบ๊วครับบ๊ายบาย จุ๊บ เอาละครับถ้าใครอยากเล่นเหมือนผมนะครับผมผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ใต้ description นะครับอย่าลืมไปกดโหลดเล่นกันนะครับถ้าใครสนใจเกมน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับไปกดโหลดกันได้เลยโอเคนะครับก็อย่าลืมเข้าไปกดโหลดกันเยอะนะครับมาเล่นด้วยกันเยอะมามะบาย